ไปต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขับเคลื่อนนโยบาย สามบวกหนึ่ง การเรียนรู้ภาษาไทย จีน อังกฤษ และภาษาดิจิทัล ไปพร้อมกับการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากลค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการว่าที่ประชุมครั้งนี้ได้หารือเรื่องการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้รายงานผลการดำเนินงาน โดยเฉพาะการส่งเสริมให้โรงเรียนจัดกิจกรรมการพัฒนาความฉลาดรู้ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต้องผ่านการใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้อย่างน้อย หก เรื่อง และครูต้องประเมินและสะท้อนผลนักเรียนเกี่ยวกับการใช้ชุดข้อสอบด้วย รวมทั้งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต้องฝึกปฏิบัติทางคอมพิวเตอร์ Computer Based Test อย่างต่อเนื่อง เน้นให้เกิดความคล่องในการใช้คีย์บอร์ด ฝึกการอ่านตีความจากโจทย์ และฝึกใช้เทคนิคการทำข้อสอบในส่วนของเขตพื้นที่ต้องมีคลังข้อสอบสำหรับนำไปใช้ในห้องเรียนได้ และยังสามารถแบ่งปันแลกเปลี่ยน นอกจากนี้ สพฐ.ได้จัดให้มีการนำเสนอผลการสร้างและพัฒนาข้อสอบแนวพิกซ่า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกกลุ่ม เอ และกลุ่ม บี กลุ่มละ เก้า ทีม ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการกพฐ.และคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งภาพรวมทั้งหมดเพื่อกระตุ้นนักเรียนให้มีคุณภาพการศึกษาในระดับมาตรฐานสากล และจะขยายออกไปในแต่ละระดับสู่โรงเรียนและนักเรียนทั่วประเทศ ให้สพท.ได้มีการต่อยอดโรงเรียนพี่เลี้ยงคู่พัฒนาสร้างการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ สู่โครงการความร่วมมือเพื่อการเรียนรู้ไร้พรมแดน เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ตรงสาขาวิชา ครูที่ยังขาดเทคนิคการถ่ายทอดความรู้ และความสนใจของนักเรียนแตกต่างกัน ได้รับการเติมเต็ม ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เน้นย้ำและฝากเพิ่มเติมในเรื่องนโยบาย สามบวกหนึ่ง การเรียนรู้ภาษาไทย จีน อังกฤษ และภาษาดิจิทัล เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต และการไม่ทิ้งความเป็นไทย โดยเฉพาะศิลปะมวยไทย มาใช้ขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมกับซึมซับความเป็นไทย และอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่ต่อไป
เราก็ได้เอาเขตที่เป็นตัวอย่าง นะครับ เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B มานำเสนอนะครับอย่างละเก้ามานำเสนอในกระบวนการก็เห็นมิติการต่างในการพัฒนา ในส่วนกลุ่ม B เราก็ได้ทราบข้อมูล นะครับว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการดำเนินการเราก็โอเครู้ในกระบวนการแล้วก็ไม่มีการปรับในการดำเนินการ ก็คาดว่าภายในเดือนมิถุนายนนะครับ ในทั้ง สองร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับก็จะมีการในการนำความดำเนินการเข้าใจในการดำเนินการในเรื่องของแนวข้อสอบพิซซ่าในการดำเนินการแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนในการดำเนินการ นะครับแล้วเราก็จะมีความเตรียมพร้อมในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ซึ่งตอนนี้ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นหลักๆก็คือเป็นเรื่องของพิซซ่าในการดำเนินการ นะครับในการเตรียมน้องต่างๆให้มีคุณภาพในการดำเนินการ นะครับแต่การพัฒนาของเรานะครับก็ในภาพรวมทั้งหมดในในในการที่กระตุ้นเตือนนะครับแล้วเราจะขยายลงไปในในในแต่ละระดับ ในการทำงานนะครับส่วน ที่เพิ่มเติมนะครับก็จะมีการรายงานในเรื่องของพื้นที่นะครับในการที่ทำในโรงเรียน คู่พัฒนาในการทำงานด้วยครับซึ่งคุณภาพการศึกษา ก็ต้องขอบคุณสพทนะครับในการดำเนินการขับเคลื่อนตาม นโยบายของรัฐมนตรีก็คือสามบวกหนึ่งนะครับก็คือไทยอังกฤษจีนบวกดิจิตอลนะครับก็มีการดำเนินการขับเคลื่อนในการดำเนินการแล้ว แล้วก็มีเกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งก็คงในเรื่องของที่รัฐมนตรี ฝากไปในเรื่องของเด็ก นักเรียนของเรา นะครับก็คงต้องมีความเป็นไทยและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงก็มีการนำ มิติของมวยไทยนะครับมาขับเคลื่อนในการดำเนินการให้มีการออกกำลังกายกัน แล้วก็มันจะได้สองส่วนนะครับก็คือหนึ่งมิติ ในเรื่องของความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสองก็คือ ให้เด็กตระหนักรู้นะครับในเรื่องของร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะมี ซึมซับนะครับใน ศิลปะ มวยไทยของเราในการดำเนินการต่อไป นะครับ